ไขปริศนาเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ตำราที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาทองของชีวิต โชคใหญ่กำลังวิ่งเข้าใส่แบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หมอปลายพรายกระซิบ หมอช้างทศพรศรีตุลา และอาจารย์ลักษณ์ต่างลงความเห็นตรงกันว่า ราศีนี้กำลังจะกลายเป็นราศีที่มีเกณฑ์รับเงินล้าน มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง มีโชคลาภแบบฟ้าประทาน รวยแบบไม่ทันตั้งตัว ใครที่เลื่อนมาเจอ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะนี่คือคำเตือนที่ชัดเจนที่สุด ว่าชะตาท่านกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่มั่งคั่งอย่างแท้จริง หมอปลายเผยว่า ดวงของท่านกำลังเข้าสู่ภาวะเปิดสุด เหมือนประตูสมบัติที่เคยปิดตายกำลังแง้มออกอย่างช้าๆ แล้วจะเปิดเต็มที่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ช่วงเวลานี้เป็นจังหวะที่เหมาะอย่างยิ่งในการเริ่มต้นเรื่องการเงิน การลงทุน หรือแม้แต่การซื้อเลขเสี่ยงดวง เพราะดวงแห่งโชคได้โคจรเข้ามาในเรือนทรัพย์ของท่านพอดี โดยไม่ต้องรอการผลักดันจากภายนอกแม้แต่น้อย หมอช้างย้ำว่า ดาวพฤหัส ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองกำลังโคจรเข้ามาเสริมดวงท่านอย่างรุนแรง ร่วมกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงและการพลิกผัน ส่งผลให้โชคชะตาของท่านพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ คนที่เคยหมดหวังในเรื่องเงิน จะพบช่องทางใหม่ คนที่ไม่เคยถูกหวย จะได้ลุ้นแบบสุดตัว และมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่แบบไม่ตั้งใจ อาจารย์ลักษณ์เผยว่าไพ่ที่เปิดขึ้นในช่วงนี้ของท่านคือไพ่โชคกระหน่ำไพ่เงินไหลเข้า และไพ่ตัดกรรมเงินเก่า ซึ่งหมายความว่าท่านที่เคยติดขัดเรื่องการเงินมาตลอด จะได้รับการปลดล็อกครั้งใหญ่ ทุกช่องทางที่เคยตันจะถูกเปิดให้ไหลลื่น เงินจะเข้ามาหลายทาง ทั้งจากคนที่เคยติดหนอนแล้วเงียบหายไป ทั้งจากลูกค้ารายใหญ่ที่อยู่ดีๆ ก็โอนเงินมาโดยไม่ต้องตาม หรือแม้กระทั่งได้เงินจากงานที่ท่านเคยคิดว่าไม่สำคัญ หมอปลายแนะนำให้ท่านทำบุญด้วยการถวายของใช้จำเป็นให้พระภิกษุสงฆ์ เช่น ผ้าไตร สบู่ ยาสีฟัน หลอดไฟ หรือข้าวสาร เพื่อเป็นการเร่งบุญ เปิดทางให้เงินเข้ามาเร็วขึ้น ท่านควรสวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วันละ 9 จบ หลังตื่นนอนเป็นเวลา 7 วัน แล้วอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรจะช่วยให้เส้นทางโชคลาภเปิดอย่างราบรื่น หมอช้างเตือนว่า อย่ามองข้ามเลขที่ท่านเจอบ่อยๆ ในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขท้ายบัตรประชาชน หรือเลขในใบเสร็จที่ดูไร้ความหมาย เพราะสิ่งเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่นำท่านไปสู่รางวัลที่หนึ่งโดยไม่รู้ตัว และถ้าท่านรู้สึกแปลกกับเลขนั้นมากกว่าปกติ ให้เก็บไว้ใช้ในงวดที่จะถึงโดยทันที อาจารย์ลักษณ์ย้ำว่า ท่านที่ค้าขายจะได้ออเดอร์ใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว ท่านที่ทำงานประจำจะมีเงินพิเศษเข้ามาแบบไม่ได้วางแผน ท่านที่ตกงานหรือว่างงานจะได้โอกาสงานใหม่พร้อมเงินเดือนที่สูงกว่าที่เคยได้รับ ท่านที่ทำธุรกิจจะมีคนเสนอเงินลงทุนหรือขยายธุรกิจ ท่านที่ไม่มีอะไรอยู่เลย จะมีคนยื่นมือช่วยเหลือและให้ทรัพย์แบบไม่ต้องร้องขอ ท่านที่เห็นโพสต์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือจังหวะที่ดวงชะตานำพาท่านมาเจอกับสัญญาณแห่งโชคลาภ ใครที่อยากให้ดวงเปิดในทันที พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ว่า พร้อมรับบุญครั้งนี้ พร้อมที่จะเป็นเศรษฐี พร้อมที่จะถูกหวยแล้ว เงินก้อนใหญ่จะเข้ามาในจังหวะที่ท่านไม่ทันได้ตั้งตัว ตัวเลขธรรมดาจะกลายเป็นรหัสลับสู่โชคใหญ่ โอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ใกล้กว่าที่คิด การเงินที่เคยติดขัดจะกลับมาไหลลื่นแบบไม่หยุด จงเตรียมใจให้พร้อม เพราะชีวิตใหม่ของท่านกำลังจะเริ่มต้นจากจุดนี้เป็นต้นไป
ชาวราศีมังกรทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ถ้าหากว่าใครที่อยากจะให้ดวงเปิด การงานเปิดการเงินเปิด ชีวิตเปิด ให้ตัวของท่านนั้นกดที่ปุ่ม Super Thanks ที่ด้านล่างคลิป เพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวง และเพื่อเป็นการเสริมดวง เพื่อเป็นการเปิดประตูเงิน เพื่อเป็นการเปิดประตูทอง เพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลมาเทมา และที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืมระลึกขึ้นในใจตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า พุทธังเป็นเงินธรรมังเป็นทอง สังฆังเข้าของไหลมาเทมา อายุวันโนสุขขังพลังมีตังมีตังร่ำรวยร่ำรวย สาธุ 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 ให้ตัวของท่านนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยครับทุกท่าน เป็นคาถาดึงดูดเงินทอง ให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางสำหรับใครที่ได้ยินหรือว่าได้ฟัง ให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์ออกไป และพิมพ์รับคำทำนายดังๆ แล้วสาธุ3ครั้ง โอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความลับเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไปตลอดจนสิ้นอายุไข นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเทอญ ท่านโดยที่เกิดในราศีมังกร จังหวะชีวิตด้านการงานกำลังเดินเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนระดับชั้นจากผู้มีฝีมือสู่ผู้มีอำนาจในการควบคุมโอกาส ท่านกำลังจะพบกับคำว่า ได้งานได้เงินและได้คนสนับสนุนอย่างมหาศาลโดยไม่ทันตั้งตัว ใครที่รู้จักราศีมังกรจะรู้ดีว่า ท่านเป็นราศีที่ขยันและอดทนที่สุด แต่ที่ผ่านมามักเหนื่อยมากกว่าผลตอบแทน แต่จากวันนี้ไปทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิม เพราะดวงการงานกำลังเดินหน้าอย่างชัดเจน หมอช้างทศพรศรีตุลาและหมอปลายพรายกระซิบ ต่างก็เคยเตือนว่าราศีมังกรช่วงนี้ให้ตั้งสติให้ดี เพราะโชคใหญ่จะมาแบบไม่ให้ตั้งตัว ท่านที่รอการเติบโตรอการเปลี่ยนแปลงหรือรอการพลิกฟื้นจากความติดขัดทางการงาน วันนี้แหละคือวันเริ่มต้นใหม่ ที่ควรรับไว้ด้วยสองมือและหนึ่งใจที่พร้อมจะรวย ท่านที่ทำงานส่วนตัวหรือเปิดกิจการของตนเอง ช่วงเวลานี้คือเวลาทองที่นานๆจะเวียนมาถึงสักครั้ง โอกาสขยายธุรกิจใหม่ การเจอคู่ค้ารายใหญ่ หรือแม้กระทั่งการเซ็นสัญญาที่ไม่คาดฝัน มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นแบบปุบปับและกำไรมหาศาล ท่านใดที่มีแผนจะเปิดกิจการใหม่ ให้รีบลงมือในช่วงนี้ เพราะโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหญ่ หรือมีคนเชิญไปร่วมทุนแบบไม่ต้องใช้ทุนตัวเอง มีเปอร์เซ็นต์สูงมากอย่างเหลือเชื่อ จากที่เคยติดขัดเรื่องเงินทุน เรื่องลูกน้องเรื่องระบบ ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายราวกับมีมือที่มองไม่เห็นเข้ามาแก้ให้หมด ท่านจะได้รับข่าวดีจากคนที่ปฏิเสธกลับมาติดต่อใหม่ บางรายถึงขั้นขอโอกาสเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือเสนอช่องทางใหม่ที่ทำให้รายได้ทะลุเป้า งานที่เคยเงียบจะเริ่มขายดีแบบไม่รู้ตัว และมีสิทธิ์สูงที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบทันใจ ใครที่เปิดร้านแล้วเจอแต่ลูกค้าหาย รายได้เงียบ จากนี้ไปจะมีลูกค้าต่อคิวเหมือนแจกฟรี จะมีออเดอร์ใหญ่ไหลเข้ารัวๆ และท่านเองจะเป็นคนเดียวที่คว้าไว้ทันแบบไม่ต้องแย่งกับใคร ราศีมังกรคือราศีที่จะรวยจากการสร้างเอง และนาทีนี้คือจุดที่ท่านจะเป็นเจ้าของโชคชะตาอย่างแท้จริง ท่านที่ทำงานประจำ ช่วงนี้มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ทำงานที่ใหญ่กว่าเดิมอย่างน่าอัศจรรย์ งานบางชิ้นที่ท่านคิดว่าไม่มีใครมองเห็น กลับเป็นผลงานที่ผู้ใหญ่จับตามองและพร้อมจะหยิบยื่นโอกาสให้เต็มมือ ใครที่เคยอยู่ในตำแหน่งเดิมมานาน จะได้ขยับได้ย้าย หรือได้งานใหม่ที่เงินเดือนสูงขึ้นโดยไม่ต้องยื่นใบสมัคร ดวงของท่านในด้านการงานประจำช่วงนี้ เปรียบเสมือนถูกเปิดไฟทางเดิน โดยมีคนมากมายพร้อม support ท่านให้เดินต่อไปได้ไกลและสูงกว่าเดิมอยู่ ท่านจะได้รับมอบหมายงานที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่กลับเป็นงานที่ทำให้ท่านเฉิดฉาย และมีสิทธิ์ไปเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในองค์กร ท่านใดที่หวังโบนัสหรือเงินพิเศษ ปลายเดือนนี้จะมีข่าวให้ใจสั่น เป็นข่าวที่เกี่ยวกับผลตอบแทนก้อนใหญ่ หรือการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่เกี่ยวกับเงินโดยตรง สิ่งที่ท่านลงทุนลงแรงไว้กับองค์กรกำลังจะเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง และอาจนำไปสู่การถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเพราะดวงเรื่องงานกับโชคลาภเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นในช่วงนี้
ท่านที่ค้าขายไม่ว่าจะเป็นของออนไลน์หรือหน้าร้าน ช่วงนี้เหมาะที่สุดในการเพิ่มลายสินค้า เพิ่มจำนวนชิ้น เพิ่มโปรโมชั่น หรือขยายแพลตฟอร์ม เพราะโชคลาภด้านการขายกำลังพุ่งแรงเหมือนพายุทองคำ ใครที่เคยขายได้วันละไม่กี่ร้อย อาจกลายเป็นหมื่นแบบไม่รู้ตัว ท่านจะได้เจอกับลูกค้าประจำรายใหม่ที่เหมาซื้อ ไม่ต่อ ไม่ถามมาก และชำระเงินทันที ท่านจะขายได้ทั้งคนใกล้คนไกล และมีโอกาสขยายฐานลูกค้าไปถึงต่างประเทศโดยไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ช่วงนี้ถ่ายรูปอะไรลงก็ขายดี พูดอะไรออกไปก็มีคนอยากฟัง อยากซื้อ อยากแชร์ ใครที่ทำตลาดผ่าน TikTok YouTube Facebook หรือ Shopee Lazada ยอดขายจะพุ่งราวกับปาฏิหาริย์ และสิ่งที่ขายอยู่จะกลายเป็นสินค้าที่คนพูดถึงในวงกว้าง คนที่เคยไม่สนใจสินค้าแบบท่านจะกลับมาเป็นลูกค้า คนที่เคยไม่เชื่อมั่น จะกลายเป็นลูกค้าที่ทุ่มเงินซื้อแบบไม่มีเหตุผล ชะตาการค้าขายของท่านตอนนี้คือการรวยอย่างชัดเจน มีโอกาสจะได้จับเงินล้านครั้งแรกในชีวิตอย่างเหลือเชื่อ ท่านที่เกิดในราศีมังกร ไม่ว่าท่านจะทำงานประเภทใด สิ่งที่เหมือนกันคือ โชคด้านการงานและโชคลาภกำลังพุ่งเข้าใส่ทุกด้านของชีวิต ท่านจะได้รับโอกาสใหม่ งานใหม่ คนใหม่ และเงินใหม่อย่างต่อเนื่อง ใครที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตจงเริ่มต้นวันนี้ เพราะดวงท่านไม่ใช่แค่จะดี แต่กำลังจะพาท่านเป็นมหาเศรษฐีโดยไม่ต้องรอนาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นอุปสรรคจะหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ และถูกแทนที่ด้วยเส้นทางแห่งความมั่งคั่งที่ชัดเจน ใครได้ฟังแล้วอยากแชร์คือสัญญาณว่า โชคท่านมาแล้วจริงๆ ใครเลื่อนมาเจอแล้วต้องหยุดฟัง ใครได้ฟังแล้วใจจะพองโตเหมือนจะรวย ใครที่ลังเลว่าจะเริ่มต้นไหม ขอให้ลงมือทันที ใครที่เชื่อว่าโชคอยู่กับคนทำจริง ท่านคือหนึ่งในนั้น ใครที่พร้อมจะสาธุ ขอให้รับบุญครั้งใหญ่นี้ด้วยใจทั้งหมดของท่าน ท่านใดที่เกิดในราศีมังกร ดวงการเงินในเดือนนี้แรงจัดหนักสุดในรอบหลายเดือน หมอปลาย ไพรกระซิบ ได้ทำนายไว้ชัดเจนว่า ราศีมังกรจะเป็นราศีที่มีเงินหลั่งไหลเข้ามาหลายทางในเวลาเดียวกัน ทั้งจากงานหลัก งานรอง และโชคลาภที่ไม่เคยได้มาก่อน หมอช้าง ทศพรศรีตุลา เสริมแรงเข้าไปอีกว่า ท่านจะมีจังหวะทางการเงินที่เรียกได้ว่าชีวิตพลิก จากคนที่เคยเก็บเงินอย่างระวัง กลายเป็นคนที่มีเงินพอแจกจ่ายได้อย่างไม่กังวล อาจารย์ลักษณ์ ราชสีห์ยังกล่าวอีกว่า เงินของราศีมังกรจะมาจากทั้งการลงแรง และไม่ได้ลงแรง ทุกทางที่เกี่ยวข้องกับรายรับ จะเคลื่อนไปในทิศที่ดีเกินกว่าที่ท่านคาดไว้ ฟังแล้วขนลุก เพราะดวงทางการเงินของราศีมังกรในเดือนนี้ คือดวงของคนที่เตรียมตัวรับความร่ำรวยอย่างเต็มพิกัด การเงินด้านงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว หากท่านทำงานส่วนตัว เดือนนี้เตรียมพร้อมสำหรับปรากฏการณ์เงินเข้าแรงทุกวัน ปิดยอดไว โอนเข้าไม่หยุด ลูกค้าใหม่จะหลั่งไหลเข้ามาแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ลูกค้าเก่าจะกลับมาซื้อซ้ำแบบรัวๆ ธุรกิจที่เคยชะลอจะกลับมาเร่งเครื่องแบบไม่ต้องใช้แรงผลักมากนัก หมอปลายบอกชัดว่า งานส่วนตัวของราศีมังกรในเดือนนี้ มีโอกาสทำเงินแตะหลักแสนหรือหลักล้านได้อย่างไม่เวอร์ ยิ่งท่านลงทุนลงแรงอย่างจริงจัง รายได้จะขยับขึ้นสูงแบบน่าเหลือเชื่อ ท่านอาจได้โอกาสทองจากการเจรจาใหม่ๆ มีหุ้นส่วนใหม่ที่เสนอเงินลงทุนก้อนโต หรือเจอสัญญาทางการเงินที่เซ็นแล้วพลิกเกมทันที ความสำเร็จจะมาแบบเร็วเกินคาด เงินที่ไม่เคยเข้าจะเข้าทุกวันแบบไม่มีช่องว่าง แม้แต่สิ่งที่ท่านเคยมองข้ามก็สามารถกลายเป็นเงินได้ในพริบตา ท่านที่ทำงานประจำเดือนนี้จะมีข่าวดีทางการเงินแบบติดสปีด รายได้หลักยังมั่นคง แต่ส่วนที่น่าตื่นตาคือ รายได้พิเศษ ค่าตอบแทนเพิ่มเติม หรือโบนัสเฉพาะกิจ หมอช้างระบุชัดว่า ท่านที่เกิดในราศีมังกร จะมีโอกาสได้รับเงินจากผลงานที่เคยทำไปแล้ว หรือจากงานพิเศษที่ดูเล็กน้อย แต่กลับให้ผลตอบแทนเกินคาด บางท่านอาจถูกเสนอให้ทำงานโปรเจกต์ใหม่ พร้อมค่าตอบแทนพิเศษ บางคนจะได้ลาภลอยจากการทำงาน เช่น เงินขอบคุณจากหัวหน้า เงินสนับสนุนจากบริษัท หรือแม้แต่รางวัลจากองค์กรที่มอบแบบไม่แจ้งล่วงหน้า รายรับจะไหลเข้าจนลืมคำว่าเดือนชนเดือน บางท่านอาจถึงขั้นได้เลื่อนตำแหน่งพร้อมเงินเดือนปรับขึ้นทันทีแบบไม่ต้องรอรอบ ท่านจะสัมผัสได้ชัดเจนว่า นี่คือจังหวะของคนที่กำลังจะรวยจากความสามารถและความอดทน ถ้าท่านค้าขาย เดือนนี้คือช่วงเวลาของคำว่า ยอดขายพุ่งลูกค้าต่อคิว เงินเข้าไม่พัก ทั้งหน้าร้านและออนไลน์จะคึกคัก ลูกค้าจะเข้ามาแบบไม่ต้องโฆษณา สินค้าที่เคยขายยากจะหมดสต็อกภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ หมอปลายเตือนเบาๆว่า เตรียมของไว้ให้ดี เพราะยอดจะมาถล่มแบบไม่ทันเตรียมใจ สิ่งที่น่าชื่นใจคือมีโอกาสสูงที่ท่าน จะได้ลูกค้ารายใหญ่ หรือแม้แต่บริษัทที่ติดต่อซื้อจำนวนมากในคราวเดียว เงินที่เข้าไม่ใช่แค่เยอะ แต่เป็นเงินก้อนที่เข้ามาแบบต่อเนื่อง วันเว้นวันก็โอน วันละหลายบิลก็โอน มีโอกาสได้รับการรีวิวจากผู้มีอิทธิพลทำให้ยอดขายทะลุตามเป้าแบบไม่ได้ตั้งใจ หมอช้างยังเสริมว่า การค้าขายของราศีมังกรในเดือนนี้ คือช่วงพีคสุดที่ไม่ควรปล่อยผ่านแม้แต่วันเดียว
ดวงความรักของราศีมังกรในเดือนนี้ คือช่วงเวลาแห่งการชัดเจน คนโสดจะได้พบความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปแต่ลึกซึ้ง ส่วนคนมีคู่จะได้กลับมาใกล้กันด้วยความเข้าใจมากขึ้น และมีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคง ใครเลื่อนมาเจอโพสต์นี้ หัวใจของท่านกำลังจะได้คำตอบที่รอคอยมานาน พิมพ์ว่า มังกร เปิดใจให้รักแท้ เพื่อปลุกพลังความรักในตัวเอง แชร์โพสต์นี้ให้คนที่ท่านแคร์หรือคนที่อยู่ในใจลึกๆ เพราะเดือนนี้ความรักของราศีมังกรจะไม่ใช่เรื่องเดิมอีกต่อไป และหัวใจของท่านจะเริ่มต้นบทใหม่ที่ชัดเจน และมั่นคงที่สุดในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้ ท่านที่เกิดในราศีมังกร เดือนนี้สุขภาพของท่านเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นในหลายมิติ โดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับกระดูกและข้อ ระบบทางเดินหายใจ หรือความดันโลหิต ร่างกายจะเริ่มตอบสนองต่อการดูแลได้ดีขึ้น อาการที่เคยกำเริบบ่อยในช่วงก่อนหน้านี้จะลดความถี่ลง และมีแนวโน้มเข้าสู่ภาวะทรงตัว ที่ไม่สร้างความรำคาญหรือกังวลใจเท่าเดิม ท่านที่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟู จะเริ่มสัมผัสถึงพัฒนาการเล็กๆ ที่ชัดเจน เช่น ความอ่อนล้าลดลง ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น หรือคุณภาพการนอนที่ลึกและยาวนานขึ้นกว่าเดิม หากท่านรักษาวินัยอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในเรื่องของการพักผ่อน การบริโภคอาหาร และการหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เร่งร่างกายเกินไป เดือนนี้จะกลายเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายค่อยๆ กลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างมั่นคง สำหรับท่านที่มีสุขภาพปกติดีอยู่แล้ว เดือนนี้ร่างกายของท่านจะอยู่ในภาวะพร้อมสำหรับการต่อยอดความแข็งแรง การออกกำลังกายแบบไม่หักโหม เช่น ว่ายน้ำ เดินเร็ว หรือฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อ จะช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจทำงานดีขึ้น ท่านจะรู้สึกสดชื่นตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น และความสามารถในการโฟกัสงานหรือกิจกรรมต่างๆ จะดีเป็นพิเศษ หมอปลายพรายกระซิบเคยกล่าวไว้ว่า ราศีมังกรเป็นราศีที่แข็ง นอกแต่ภายในอ่อนไหว หากมีความเครียดหรือแรงกดดันสะสมโดยไม่ระบายออก สุขภาพอาจได้รับผลกระทบโดยไม่รู้ตัว เดือนนี้จึงเหมาะกับการสร้างสมดุลระหว่างภายนอกและภายใน เช่นการจัดเวลาทำงานไม่ให้เบียดบังเวลาพักผ่อน การอยู่ในพื้นที่เงียบสงบ หรือแม้จะการปล่อยให้ตนเองได้อยู่กับสิ่งธรรมดา จะช่วยสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ หมอช้างทศพรศรีตุลายังแนะนำว่า ชาวราศีมังกรควรให้ความสำคัญกับเรื่องระบบกระดูก กล้ามเนื้อ และความยืดหยุ่นของร่างกาย เพราะเป็นช่วงที่เหมาะกับการปรับท่าทาง ลดพฤติกรรมการนั่งหรือยืนผิดแบบ และฝึกเคลื่อนไหวอย่างเป็นจังหวะ การปรับตรงจุดเหล่านี้จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยในระยะยาว และทำให้สุขภาพโดยรวมแข็งแรงมากขึ้น สิ่งเล็กๆที่ไม่ควรมองข้ามคือ การพักสายตาจากหน้าจอ การดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ และการไม่ปล่อยให้ความเหนื่อยสะสมกลายเป็นนิสัย ท่านที่ใส่ใจในจุดเล็กๆ เหล่านี้ จะพบว่าไม่เพียงสุขภาพกายที่ดีขึ้น แต่สุขภาพจิตก็จะรู้สึกปลอดโปร่งและมั่นคงกว่าเดิม โดยสรุป สุขภาพของท่านที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนนี้ อยู่ในช่วงการฟื้นตัวและวางรากฐานอย่างมั่นคง ท่านที่มีโรคประจำตัว จะเริ่มรู้สึกควบคุมได้มากขึ้น ท่านที่สุขภาพดีอยู่แล้ว จะสามารถยกระดับสุขภาพไปสู่จุดที่แข็งแรงและสมดุลมากกว่าเดิม ขอเพียงมีวินัย ไม่เร่ง ไม่ละเลยและไม่ประมาท ความเปลี่ยนแปลงที่ดีจะปรากฏอย่างแน่นอน ดวงของท่านเหมือนประตูที่รอการไขด้วยกุญแจแห่งบุญ เมื่อทำครบทั้ง 5 ข้อ ทุกความดีที่สะสมไว้จะเริ่มปลดล็อกเส้นทาง โชคลาภจะปรากฏให้เห็นแบบไม่ทันตั้งตัว รายได้จะเพิ่มโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมาก ความมั่งคั่งจะมาถึงในจังหวะที่ท่านพร้อมรับ และชีวิตของท่านจะก้าวไปสู่ช่วงที่ดีที่สุดในรอบหลายปีนี้เลยก็ว่าได้ อย่ารอให้โอกาสผ่านไป เพราะบุญที่ท่านลงมือทำวันนี้ จะกลายเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในวันพรุ่งนี้ เริ่มก่อน พุ่งก่อน รวยก่อน เดือนนี้ราศีมังกรจะได้เปลี่ยนชีวิตจริงด้วยมือของท่านเอง
บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้น ก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่า กรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีนี้นั้น เป็นคนที่เราเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ส่งลงมาเกิด และในคลิปนี้เอง ตัวของอาจารย์นั้น ได้รวบรวมเอาเคล็ดลับ หรือว่าวิธีแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเป็นการเปิดดวง หรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่า การเบิกเอาบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำมาแล้ว และได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอา5เคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตาม5เคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านยังดวงตก ดวงยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น ก็จะทำให้ดวงของท่าน จากที่ดวงร้ายจะกลับกลายเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้น กลับกลายเป็นเศรษฐีภายในชั่วค่ำคืนนั้นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่1คือให้ตัวของท่านนั้น ทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือว่ามันมาหาท่านบ้าง วิธีแก้กรรมข้อนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดเสียทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ ตัวของท่านจะจน หรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตร่ำรวยขึ้นมาทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 2 คือให้ตัวของท่านนั้น รักษาศีล 5หรือศีล 8 ให้ทำได้ข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีล 5ก็ศีล 8 ไม่ศีล 8ก็ศีล 5 ให้ตัวของท่านนั้น รักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้ จะทำให้ตัวของท่านนั้น เป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 3 คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้น จะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองไปกันหมดทุกอย่าง เงินทองจังหลั่งไหลมาเทมาหาตัวของท่าน แบบที่ตัวของท่าน ไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้น ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 4 คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า 5 นาที ถ้านั่งได้นานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น มีกินมีใช้ไม่ขาดสน เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 5 คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้า หรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้น มีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลาย บนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ถ้าหากว่าใครที่ได้ทำตาม 5 ข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้น จะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น ได้ทำตาม 5 ข้อดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆ ก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยมั่งไม่เคยมี ก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้น ไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้น ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ทุกท่านครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำรายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น ไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายตามตำราทั้งหมด และนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่ความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกปักรักษา ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ